เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะ แล้วก็ pokemon ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ Mamoswine ตัวนี้เลยครับ ดูตัวมันกับตัวเราสิครับ ตัวมันใหญ่มากๆเลยนะครับผม ยืนข้างกันเนี่ยมันทำให้ตัวผมดูเล็กขึ้นไปทันทีเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ pokemon ตัวนี้กันดีกว่านะ สายที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็น Icicle Crash อันนี้นะครับผม คือจะปล่อยน้ำแข็งลงมาใส่ศัตรูเป็นบริเวณกว้างๆนะครับ pokemon ศัตรูตัวไหนที่โดน move อันนี้ไปนะครับ ก็จะโดนการแช่แข็งด้วยนะสำหรับช้างตัวนี้นะครับมันมี ซี ซี ที่โจมตีศัตรูแล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดการแช่แข็งเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผม และอีก move หนึ่งก็จะเป็นอันนี้ครับผม ช้างขวิดนะครับ High Horsepower นั่นก็คือพลังม้านะครับผม แต่นี่มันไม่ใช่ไง มันเป็นแมมมอส มันเป็นช้างไง ก็เป็นพลังช้างแทนละกันนะครับผม เราจะกระโดดขวิดศัตรูนะครับ แล้วก็ดันศัตรูไปในทิศทางที่เราขวิดไปนั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีอันนี้ฮะ Scald Shield Focus Band แล้วก็ Buddy Barrier นะครับผม คือเราจะเน้น tank ไง damage เราไม่ค่อยเน้นนะครับ พวกสาย Defender พวกนี้นะ ผมก็จัดตามเขาไปเลยละกันนะครับผม เรามาดูกันว่า Defender Mamoswine ตัวนี้นะครับ มันจะยังเล่นโอเคหรือเปล่ากับเซตไอเทมเซตนี้นะฮะ โอเคครับ เกมนี้ก็เข้ามาไวมากนะครับ กดปั๊บก็เจอแมตช์เลยนะครับผม ก็จัดไปดีครับ เราไปเลนบนดีกว่านะ บอกไว้ก่อนเลยว่าแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์แรกเลยนะครับสำหรับการลง rank ของผมนะ คือผมไปเก็บ quest ในด่านหิมะมาเรียบร้อยนะครับ ก็เลยมา cast ในด่านนี้กันเลยนะ ทุกคนดูดิ มันเหมือนกับใส่หน้ากากเป็นตาสีฟ้าๆเลยใช่ไหม เยี่ยมนะเนี่ย แล้วก็มีหนวดเคราเฟิ้มเลยนะครับผม และดูงาของเขาดิ ใหญ่เกือบเท่าๆตัวเลยนะ จัดไปดีครับงานนี้ โอ้โห support มาสองตัวแล้วเหรอ <laughs> support สองตัวแล้วก็แท้งตัวหนึ่ง และก็มี attacker สองตัวนะครับผม เกนินจาตัวฟาร์มนะ นี่เขาเล่น meta อะไรกันเนี่ย ตัว sup มาเพียบเลยนะครับ ก็จัดไปเลยครับ ไม่ลองไม่รู้นะฮะ แต่มาเจอซาลีน่าอีกแล้วดิ ไอตัวป่วนตัวนี้นะครับ เมื่อไหร่มันจะเดิน nerf สักทีเนี่ย ขอให้หมดกิจกรรมคริสต์มาสแล้วมันโดน nerf สักทีเถอะนะ เล่นทีไรก็เจอแต่ซาลีน่านะครับ เจอกันจนเบื่อแล้ว อยากให้ตัวอื่นขึ้นมาบ้างนะ มาวิกฤทับเหรอครับ ไปไปล่างคนหนึ่งดีครับ โอเค ช่วงนี้รู้สึกว่า ping มันยังส้มๆอยู่นะ ทั้งที่ผมใช้แอปที่มันเปลี่ยน วี พี เอ็น แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันเล่นพอใช้ได้อยู่นะ แต่ตอนนี้มันแบบ ปิงส้มอีกแล้วอ่ะ จัดไปดีครับ หวดไป เรียบร้อยครับ ดังไป ดังไปก่อนนะฮะ เรียบร้อยครับผมดังไปอีกทีนึงไหม ดังไปอีกทีนึงไหม อ่าอีเจกหนีมาก่อนครับ เก็บเบอร์รี่มา เก็บเบอร์รี่มา เรียบร้อยดิปิกาจูอ่ะ ปิกาจูอ่ะเรียบร้อยดิครับเอาซาลีน่าไปไหนอะเนี่ย เรียบร้อยครับผมดังไปอีกทีนึง โอ้โหเจอซีซีสองตัวอย่างนี้ <laughs> สู้ยากนะครับฝั่งตรงข้ามนะบอกเลยนะ ช่วงต้นเกมก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูช่วง late game หน่อยฮะ มา โอ้เพื่อนเพื่อนเอาหมีไปหมดเลยอ่ะเพื่อน โอ้เพื่อน เอากุ้งนี้ก่อนเอากุ้งนี้ก่อน โอเค เพื่อนเขาเอาหมีไปหมดเลยอ่ะ บอลผมได้อันนี้สามแต้มเองนะฮะ ไปไหนวะ ไปจัดไป จัดลิงมันให้หมด อ่าจัดลิงมันให้หมด ดังไปยาวๆรัวๆยาวๆรัวๆไป ถอยมาเถอะเพื่อน นะครับฟาร์มต่อ ซาลีน่าเขาหายไปไหนวะ ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับเหลือปิกาจูตัวเดียวนะฮะอยู่ตรงนี้นะ ปิกลี่ไปไหนอะไปข้างล่างเหรอ โอ้ไปเอากุ้งตรงนั้นนะครับ ไหนไหนไหนผีคนโลกยังไม่มา โอ้ยมันเอาไปหมดเลยอะ จัดไปดิครับจัดไปดิครับซีซียับอะซีซียับอะ เรียบร้อยครับผม ดังไปอีกครับผม ดังไปอีกครับผม มา ได้มาแล้วครับพลังช้างขวิด ไปข้างล่างครับเยอะเลย เฮ้ยมาข้างบนดีกว่าถ้างั้นนะข้างล่างเยอะเกินนะครับ มาเกนินจาไปข้างล่างนะครับ ไปเอาเดดนอลเหรอ คือตอนแรกผมกะจะไปนะ แต่มันเยอะไง ถ้าเกิดว่าไปเนี่ยไม่โอเคแน่นอนนะครับ อ่าฝั่งเขาได้ครับ นั่นไงเห็นไหม ไถมันออกมาไถมันออกมาเรียบร้อยครับซาลีน่าตัวนี้ จัดไปดีครับ เขาน่าจะมาข้างบนแล้วนะหายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้วอะถอยก่อน ซินเดอเรลนะครับโอ้โหเยอะว่ะโอ้เยอะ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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพวก โอ้ย ชนชนกำแพงอีก <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาข้างบนกันเยอะแน่นอนนะครับว่าเขาได้เดนนอปั๊บเขาก็วาร์ปกลับฐานฮะ ซาลีน่าซาลีน่าผมยังไม่ได้ Unite เลยนะครับ ข้างล่างเดือดจัดนะครับผมโอ้โหซินเดอเรลเขาน่าจะเกิดแล้วว่ะ ซินเดอเรลเขาน่าจะเกิดแล้วว่ะ มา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 นี่มัน โอเคได้ผมเว้ย โอ้ เพื่อนมาหน่อยครับเพื่อนมาหน่อยครับ โอ้โหเพื่อนไปไหนกันหมดนี่ครับ โอ้โหเพื่อนไปดันข้างล่างหมดเลย ดันข้างล่างกันหมดเลยอ่ะข้างบนไม่มีใครมาเลย เกนินจาเอาไหวป่ะเนี่ย ว้าวเรียบร้อย <laughs> เกมนี้มีแววครับผม มีแววอีกแล้วนะ ขอ Unite ผมก่อนนะฮะ ขอ Unite ผมก่อนเฮ้ย ดันมันกลับไปดิครับ ดันมันกลับไปดิครับโอ้โห ถอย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  โอ้ โอ้มันใช้ Unite อัดผมเลยเหรอ ใจเย็นดิพวกใจเย็นดิพวก ไปข้างล่างต่อครับ จะทันปะเนี่ย จะทันปะเนี่ย ไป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  เพื่อนเราเหมือนกับไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่นะ โอเคเกนนินจาสวยครับ เกนนินจาสวยครับ เรียบร้อยครับผม ไปครับไปครับดีดไปดีดไปปึ้งเรียบร้อยครับผม โอ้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 อะไรวะเนี่ยปิงเหรอ ปิงเหรอโอ้ ปิงว่ะ เอาเหรอครับเอาเหรอครับเนี่ยเอาเหรอครับ เวเนโซเอาเหรอครับ โอ้โหปิงอ่ะ ชนมันออกมาชนมันออกมา ถอยอ่ะดูปิงดิ โอ้ปิงแดงอีกแล้วอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยถอยก่อน ถอยก่อน โอ้โหใช้หมูไม่ติด <laughs> แล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ เซ็งเลยว่ะปิง เซ็งเลยว่ะปิง ไถมันไปไถมันไป โอ้โหไม่น่ารอดว่ะดูแล้วครับ เรียบร้อยดีครับไถมันไปครับ นี่ นั่นไง ทำไมเวลาเราเล่นปั๊บแล้วปิงมันดีดทันทีเลยอ่ะ โอ้โห รู้สึกว่ามันจะเสียอารมณ์มากเลยกับปิงนี้นะฮะ เมื่อไหร่มันจะปรับไม่รู้นะ ผมเซ็งมากเลยว่ะ เอฟ พี เอส ก็ drop ด้วยครับ เมื่อไหร่กิจกรรมคริสต์มาสมันจะหมดวะ คือเกมมันไม่อัปเดตเลยนะครับ เรื่องปิงเรื่องอะไรเนี่ยนะ โอ้โห ดูดิ ผมใช้ก่อนตั้งนานแล้วอะ แต่มันยังไม่ไปอะ มา ถอยมาก่อนหน่อยเพื่อน โอ้เพื่อน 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 ถอยเถอะ ถอยเถอะครับ โอ้เพื่อน ถอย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  อ้าว เต่าเหรอ เต่าเหรอ มานี่มา มาเอาบัตรถอยนี่มา ขวิดมัน โอ้โห แล้วดูดิ โอ้ เซ็งเซ็งเซ็ง อย่างนี้เซ็งเลย เซ็งมากเลยนะครับ โอ้โห ถอยมาก่อน เซ็งเซ็งเซ็ง อย่างเซ็ง เรียบร้อยครับ เอาซีเดเลต เอา เอา เอามัน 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 เรียบร้อยครับ ไปดิ ไปดิ โอ้โห support รวด support เต็มหมด support ทีม เรียบร้อยครับผม ไป ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ <laughs> โอ้ my god นี่ถ้าเกิด ping ผมเขียวตลอดนะ มันจะโหดขนาดไหนเนี่ย ขนาด ping ส้ม ping แดงแล้วมันใช้แบบ delay มากๆอ่ะ ใช้ไม่ตรงอ่ะ ยังขนาดนี้เลย <laughs> ขอโม้หน่อยเถอะ โอ้โห สกอร์ของเขาเยอะกว่านะครับผม อ่า แต่ว่าเราชนะครับ เขายอมแพ้ไปไอ้นกน้ำแข็งนั้นมันได้เรานะครับผม จัดไปดิครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันสักหน่อยนะ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะแก้เรื่อง ping ว่ะ เสียอารมณ์มากเลยนะฮะ อ่า ผม kill ไปห้า แล้วก็ assist ไปหกนะครับ โจมตีไป สี่หมื่นสามพัน รับ damage ห้าหมื่นสี่พัน แล้วก็ recovery แปดพันเก้าร้อย นะครับผม ก็จัดไปดิครับโอเคครับ สำหรับ Mamoswine มันก็ยังเล่นได้อยู่พอประมาณนึงนะครับ ไม่ถึงกับเก่งมากนะ แต่ตัวนี้ก็ดีตรงที่มันมี ซี ซี สามารถแช่แข็งศัตรูได้ระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับ มาพูดเรื่อง ping กันหน่อยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปใช้แอปตัวหนึ่งที่เปลี่ยน วี พี เอ็น ไปนะฮะ คือมันเล่นได้แบบ smooth ขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมใช้แอปตัวนี้มันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เกมเขาจะแก้ทางนี้สักทีนะฮะ เรื่อง ping ส้ม ping แดงนะครับ มันเป็นปัญหาการเล่นมากๆเลยนะครับผม ยังไงถ้าหากว่าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ